ได้หลายดอกนะ กระปูลายกระปูลายเนาะแต่ว่าน้ำยามน้ำ
น้ำมาพอดี
เออ หากระมาก็ได้อยู่เนาะก็ได้อยู่ มีตัวน้อยเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย สบายดีพี่น้องมาพบกับBaoSookอีกตอนหนึ่งพี่น้อง ตอนนี้BaoSookอยู่บ้านหลัก5นั่นเองพี่น้อง เมืองคำเกิดแขวงบริคำไซเนาะ มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อพายุเข้า <laughs> เดี๋ยวเข้าตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย <laughs> ลมแห้งๆเนาะลมแห้งๆขนาดเลยพี่น้องจุดนี้เพิ่นกำลังมา ตึกกระดุมเนาะได้เบื่อได้หลายเบื่อ
น้อยๆหนึ่ง
ได้โล2โล
โอ้ยน้อย
โอ้ได้อยู่ได้เนาะ ได้หลายเติบ น้ำขึ้นละมีเนาะป่าขึ้นคือกัน
มี
ป่ากระปู
ป่าน้อย
ปลาแล้วก็กระปูนะพี่น้อง ปกตินี่น้ำขึ้นจังมาใส่มือแต่ว่ามาใส่มาตึกตลอดอยู่
น้ำขึ้นจะมาตึก
น้ำพร้าวเขาบ่ได้ไปตึกบ่ ก็ไปอยู่เนาะ
ยามแล้งนั่นละไป โดนๆยังไป
เออ ก็ไปเนาะ แต่ว่าคันยามขึ้นอันนี้แหละถ้าว่าเอามันมาก็ได้อยู่เนาะพอได้อยู่เนาะ
ได้พอได้กินนะ
เออ ได้ ได้นะ โอ้
พอได้กิน
ได้หลายบ่เอ้ย ได้อยู่เนาะ
บ่หลายได้น้อยนึง
<laughs> อันมาโดนแล้วบ่
โดนแล้วตั้งแต่
มาตั้งแต่1 โมง <laughs> โอ้แสดงว่ามาก่อนหมู่
มาคนหมู่เลย
เออ ได้อีหลีนะ ป่าซิ่วอ่ะ เดี๋ยวนะครับมา เบิ่งเพิ่นน่ะเนาะมาแต่1 โมง มาแต่สวยเลย เบิ่งแหน่เด้อเบิ่งแหน่ โอ้น้ำคือมีแต่ต้นไม้
เอากระยันกระปูมันออก
<laughs> อยู่ลุ่มเนาะ <laughs> อยู่ลุ่ม
ยันกระปูมันออก
แม่นๆได้ว่าละสิออกแล้วสิออกแล้วเดี๋ยวสิตัวนี้สิออกแล้ว ก็ได้อยู่เนาะได้อยู่ ขังไว้เลยขังไว้เลยเนาะ แต่นี่ไตอีกแล้วไต โอ้มันสิบ่แม่นมันลักออกหมดบ่ <laughs> ไปยอก
โอ้ ถ้าโตมัน
นี่ทางนี้อีหยังเนาะ ยังมันก็บ่ออก โอ้กระปูหลายกระปูหลายเนาะแต่ว่าน้ำยามน้ำ
นั่นน่ะ
เออ บรรยากาศอยู่บ้านหลัก โอ้ทางพู้นก็หลายคนอยู่เนาะ
ไปทางนี้บ้างขาย
ไปงั้นเดี๋ยวไปรอไปทางนี้นะ โอ้ทางนั้นกะ งามใหญ่เนาะเดี๋ยว จะไปรอเลยเด้อ สงสัยน้ำหากระลงเนาะเนาะ เมื่อกี้นี้น้ำยังยึ่งอยู่ เนาะ ไป พี่น้องเพราะว่า มื้อคืนนี้เนาะ เมื่อคืนนี้พายุเข้าอยู่หลักซาวนี่ แห้งๆพี่น้องพายุฟ้าฝนฟ้าลม น้ำนี่ก็หากระลงเนาะน้ำท่วมขึ้นหมดเลยพี่น้อง น้ำก็หากระลง พี่น้องนะครับมาเล่าบางส่วนนี้กันนะ โอ้ส่วนจะเป็นแคมทาง อ๋อเห็นผู้สาวพี่น้องเห็นผู้สาว <laughs> พี่น้องนะครับมาเราเบิ่งส่วนนี้กันนะ พี่น้องมาแล้วค่ะอยู่เทิงเนี่ยพี่เนาะอยู่เทิงบนนั้นก็จะมี อันพระใหญ่อยู่เนาะพระใหญ่อยู่เทิงนั่นเลยพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเราเบิ่ง เพิ่นตกกระดึงอยู่โซนนี้กันพี่น้อง น้ำหากันลงพี่น้อง น้ำท่วมหมดเลยส่วน ได้หลายบ่ <laughs> อะไร มาตึกกระดุ้งโดดแล้วบ่เอื้อย
โดนแล้ว
มาโดนเติบแล้ว เรียกว่ามาตึกแต่ช่วงน้ำขึ้นนี่ <laughs> เป็นอะไรเมื่อคืนนี่ฟ้าลมแห้งบ่
แพง
<laughs> แห้งแท้แห้งว่าเนาะทั้งลมทั้งกัน
ไปเยอะ
แน่เข้าวันนี้พอดีพอดีคนเกี่ยวแล้วเนาะแต่ใคร
ยังทงนึง
ยังท่องแต่คุณ เอ้า บ่อนน้ำมันบ่เป็นให้อันหน้ามือเลยบ่เอ่ย
งามเลย
เกี่ยวมือแล้วว่ายังวะ
เกี่ยวหมดละค่ะ
ยังแต่ทางนั้นเนาะ ก็เกี่ยวบ่ทันเกี่ยวกับน้ำท่วมอีก <laughs> พี่น้อง
มาแต่ก็ได้ บ่ได้ น้ำแห้งแล้วบ่ได้
น้ำลงแล้วเนาะ น้ำลงแล้วเมื่อกี้นี่น้ำยังยึ่งอยู่บ่
น้ำหลายมาก
น้ำหลายแล้วมีปลาหลาย เดี๋ยวลงเบิ่งเนี่ยมันได้หลายเบิ่งอะ
บ่ ได้น้อยเดียวหากลับมา
หากันมาก็ได้อยู่เนาะก็ได้อยู่
<laughs>
มีตัวน้อยเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย คันว่าน้ำขึ้นแล้วมันละมาเนาะ มันขึ้นว่ามันลงวะ
น้ำลง
มันขึ้น
อันนี้ไซส์น้อย พูดน้ำค่ะคนขึ้นมา บ่ได้
น้ำลงก็บ่อยากได้เนาะ
อืม
น้ำลงบ่อยากได้ ขนาดเลยเมื่อกี้เห็นเขาย่างขึ้นไปพุ่นบักหลายๆเนาะเห็นเนาะ
อืมเขาได้หลายได้เขามาแต่เช้า
ได้หลายวะ เขาจนเมื่อแล้วเนาะช่วงนี้ครับมันใกล้ค่ำน้ำลงแด่
อืม เขาละหากลับมา
เมื่อกี้เห็นหลายๆคนเนาะ
อืม
หลายคนย่างกลับไปแต่ว่าเพิ่นเมื่อแล้ว แต่ทางนั้นเพิ่นก็กำลังเมื่อพี่น้อง บรรยากาศดีดีดีแฮง
เป็นไม่หลายๆเขามาแต่
มาก่อนนะ เออ มาก่อนกันได้ละพี่น้องถ้าพูดเพิ่นมาก่อนจนเมื่อแล้ว
อืม
ลองลุ้น ลองลุ้นลองลุ้นจ่ายหมดแล้วบ่ป่านี่
ฟ้ายังตก
<laughs> น้ำแห้งเราบ่ได้เนาะน้ำแห้งเราบ่ได้ตอนน้ำยิ่งกันปลาลายนั่นเอง
<laughs> อืม น้ำขึ้นมาก
โอเคขอบใจได้ขอบใจ
เลย
โอ้คักขนาดส่งแรงๆตอนนี้นี่ <coughs> เป็นเวลา 17:40 น.พอดีพี่น้อง สวัสดีเพิ่น สวัสดีเพิ่นกา มา ตึกป่า ได้หลายบ่
บ่ได้
<laughs> บ่ได้ เออแสดงว่าน้ำก็ลงไวอยู่เนาะ ลงไว น้ำลงแล้ว <laughs> กำลังเมื่อแล้ว กูพอดีเป็นกูเมื่อแล้วพี่น้อง บรรยากาศก็ประมาณนี้พี่น้องช่วงแลงๆได้หลายบ่
บ่ได้หลาย
<laughs> ได้นะ
น้อยๆเดียว
ได้อยู่เนาะได้อยู่ พี่น้องกันคือบรรยากาศอยู่บ้านหลัก5โอ้ แม่นพัดลมเมื่อคืนนี่บ่เนาะอันต้นไม้หักหมดเลย ป้าพี่น้อง เบิ่งพัดลมมันทางนี้มันยูไปหมดเลยเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ ฟ้าลมแห้งอีหลีพี่น้องเมื่อคืนนี้ ต้นไม้อยู่แคมทางเนาะในระหว่างทางเนี่ยทางเลข8ที่ว่าออกไปชายแดนเนี่ยพี่น้องกาต้นไม้หลายบ่อนหักลงมาตันทางเลยพี่น้อง